สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู รังอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นรังมิ่ม มิ่มหรือต่อ หรือรังผึ้งครับ น่าจะเป็นมิ่มนะครับ นี่ครับรังใหญ่มากเลยครับ เห็นในป่าพอดีนะครับ พอดีอยู่ที่สวนพอดี วันนี้เข้ามาสวนก็ มา เห็น นะครับ ไม่ได้สังเกตมาหลายวันนะครับ รังใหญ่นะครับ แต่ก็คงไม่ทำอะไรเขาหรอกครับ เก็บไว้ครับ เก็บไว้ดูเล่นๆนะครับ รังใหญ่ครับ ครับรังใหญ่มากเลยนะครับ ก็อยู่สูงนะครับ ก็อยู่สูง เดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูหน่อย นี่ครับ อยู่สูงนะครับ รังใหญ่มาก ครับ รังใหญ่มากเลยนะครับ ฝนก็กำลังจะตก นะครับ แต่ก็ มันคงจะหวานมากนะครับ น้ำผึ้งเขาจะหวานมากนะครับ ก็ไม่ทำอะไรนะครับ ไปเก็บไว้ดูนะครับ
ต้องเวฟต้องเวฟแบบว่าต้องเวฟที่พัดกับโคเข้า
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ
เออไม่
ไปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
โอ้